สวัสดีค่ะ มาพ้อช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเลาะตลาด ยังอยู่ตลาดเช้าคือเก่าค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ คึกคักขนาดเลย เบิ่งตะคนดูค่ะพี่น้อง ไหลไปปานน้ำ คนจักมาแตาไสค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งอันแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง
ผู้เก่าจ้ะ คนเก่าคนเดิม แม่ปานีคนเดิม
เจ้าเก่าค่ะพี่น้อง
คู่หนึ่ง 10 ลิตรค่ะ
มันออกเมื่อไหร่แม่ไปปลูก
ออกค่ะ ต้องฤดูกาลของมัน
เชื้อเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ เชื้อเห็ด เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวหาถ่ายรูปก่อน ไปเบิ่งดังไหมค่ะพี่น้อง น้ำค่ะพี่น้อง
ยาคุณภาพจากหน่วยรถบริการของเรา เรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับ หน่วยรถบริการของเรานานๆ ที่จะมีโอกาสมาแวะเวียนบริการท่านพี่น้องอยากซื้อยาไว้กำจัดแมลงต่างๆ ไว้ใช้ในครัวเรือนครับ
ยูทูบ ยูทูบ จ้า ขนมค่ะ มีหลายไข่เด้อบาดนี้ ซึ่งอันนี้ไข่หยังนี่ ไข่เกียกน้ำตาล ไข่หงส์ ไข่เต่า อันไข่หยังน้อนั่นเนาะ อันไข่หยังคะนั่น ไข่เต่า อันนี้ก็จะเอิ้นว่าไข่หงส์เนาะ ไข่หงส์ ไข่เต่า ไข่น้ำตาล เอาไข่น้ำตาลเนี่ยจ้ะ 20 บาท เอาผสมกันก็ได้จ้ะ เอาผสมกันก็ได้ หลายไข่ค่ะพี่น้องเครื่องกล้วยทอดมันทอดมีเบิดค่ะ หอยแครงหอยคาง หอยแมงภู่มานำกันค่ะ อาหารแผงนั้นจะเป็นอาหารทะเลคนหลายค่ะครับพี่น้องค่ะ อันนี้ยางมาส้นนี่บัดนี้สิเป็นข้าวเมาค่ะ
จ้า ชิมได้นะคะ ชิมฟรีจ้า
ข้าวเมาสดๆ
ข้าวเมามาจากอุดรนะเจ้าเด้อ
ข้าวเมาบ้านผือบ่
จ้าข้าวเมาบ้านผือจ้า
แต่เก่ามีข้าวเมาบ้านผือบ้านกลางไงขนมมีชื่อเสียง
จ้าเมน
ข้าวเมาอ่อนๆค่ะ
มา
คุกอะไรบักข้าวกะมีบ่คุกกะมีจ้าแบบปรุงแล้วกะมีแบบบ่ปรุงกะมีค่ะ
จ้าปลาดีจัง
หลายอันหลายแนวค่ะของอยากของกินบรรยากาศยามมื้อเช้า อันนี้สิเป็นของทะเลค่ะ ทะเล ทะเลเจ้านี่เพิ่นขายดีประจำเลยค่ะนี่ค่ะ คนก็สิเข้าแถวซื้อกันเลยเบิ่งดูลูกค้าเพิ่นนี่หาหม่องสิเข้าก็บ่มีค่ะพี่น้อง จานละ100อันนี้ก็100เดียวเด้อนี่มีทั้งหมึกทั้งกุ้งกุ้งก็มีหมึกก็มีเพิ่นเฮ็ดผสมกัน แบบ มันอยากได้แต่กุ้งก็มีอยากได้แต่หมึกก็มีเพิ่นเฮ็ดผสมกันก็มีค่ะ
อันนี้หนวดปลาหมึกค่ะคุณแม่
อันนั้นหมวกปลาหมึกบ่นาง
แม่นจะเอาเตาเรียบร้อย
ละโลออกเรียบร้อย จานละ100ค่ะพิกัดตลาดนัดกระนวนค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิตั้งอยู่หม่องนี้ประจำเบ้ยลูกค้าเพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะลูกค้าเพิ่นหลายค่ะ
คุณแม่ ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
มีหอดปูด้วยค่ะนี่ปูกับมีค่ะพี่น้องบ่มีแต่หมูแต่กุ้งนี่ปูปลามีหมดค่ะพี่น้องของทะเล อันนี้สิเป็นเบี้ยบาดนี้เบี้ยบักเขียเบี้ยบักพริกแต่เบี้ยบักฮุงแต่คนน้ำพองเข้าไปบ่ทันได้ค่ะคนหลายค่ะพี่น้องคนหลายไปยังบ่ได้ หน้านี่ฝนตกมากคนซื้อไปปลูกค่ะพี่น้องค่ะเบี้ยบักเขีย
แม่เจ้าคือบ่เอาสามอัน อันนี้
เขียเบี้ยบักพริกมีเบิดค่ะเบี้ยบักฮุง หลายเบี้ยค่ะพี่น้อง พี่น้องบาทนี้มาเบิ่งอันนี้บาทนี้ กระสอบละเท่าใดนี่เนาะนี่เนาะ ล่องกองกับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นสอบเลยกระสอบละเท่าใดจ้า
ร้อยจ้า400จ้า
กระสอบละ100ค่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าคึกคัก คนหลายคักค่ะพี่น้อง คนน้ำพองเข้าไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ผลหมากรากไม้ก็หลาย อยู่ได้แต่นอกๆ ข้างในเข้าไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง คนแน่น ฮอดเป็ดฮอดไก่เด้บาดนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ